ช่วงลึกแต่ไม่ลับวันนี้นะคะ เราจะตั้งคำถามแทนประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภูมิภาคอื่นๆนะคะ ที่ไม่ใช่กรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นเหนืออีสานหรือว่าภาคใต้ ถามว่าเมื่อวันที่เจ็ดฉีดวัคซีนกันไปแล้ว วันอื่นๆล่ะ พวกเขาจะได้ฉีดวัคซีนหรือไม่ค่ะ
และวัคซีนที่รัฐบาลประกาศ ว่าจะนำมาฉีดคน หายไปไหนครับ มาดูครับหมอหนู มีหน้าที่ จัดการกระจายวัคซีนหาวัคซีนมา
ค่ะ
เลขาธิการสมช.พลเอก พี่ นาคพนิษฐ์นะครับทำหน้าที่ดูแลกระจายวัคซีนตอนนี้เต็มตัว ลุงตู่ทำหน้าที่เป็นหมอใหญ่เช็คอาการประชาชนกันอยู่ ว่าได้วัคซีนกันหรือไม่ มาดูตัวเลขครับ นี่คือตัวเลขการฉีดวัคซีนวันที่เจ็ด เราประกาศว่าวัคซีนมาพร้อมแล้ว และเราได้แอสตราเซเนกามา กระจายวัคซีนกันอย่างไรวันที่เจ็ดทั่วประเทศปูพรม kick off เป็น มหกรรมครั้งใหญ่
ค่ะ
ผลการให้บริการวัคซีนวันที่เจ็ดณเวลา สิบแปดศูนย์ศูนย์ น.
อืม
จำนวนผู้ได้วัคซีนเข็มที่หนึ่ง ในวันที่เจ็ด เท่าไหร่ สี่แสน
เพิ่มขึ้นค่ะทั้ง
หนึ่งหมื่น หกพัน
อันนี้รวมสองเข็มเลยพี่โอ
เข็มที่หนึ่งเท่าไหร่
สามแสนแปดหมื่นแปดพัน กว่าราย
เป็นวัคซีนอะไร
เป็นซีโนแวค ส่วนหนึ่งนะคะไม่เยอะนะพี่โอ
เท่าไหร่หกหมื่นหนึ่ง
นะคะหกหมื่นหนึ่ง ส่วน แอสตราเซเนกาเนี่ย สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน กว่าราย
ดูดีๆ คนที่ได้เข็มที่สอง
สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า รายค่ะ
เป็น
ซีโนแวค
ซิน
สองหมื่นสามพัน กว่าราย
เป็น
และ แอสตราเซเนกา สี่พัน กว่าราย
คราวนี้เรามาดูตั้งแต่ วันที่เจ็ดมิถุนาสะสมไป สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ราย
อืม
เข็มที่หนึ่งสะสมรวม สามแสนแปดหมื่นตัวเลขเดิม
อืม ค่ะ
นะครับนี่ไม่เปลี่ยน
อืม
มาดูตั้งแต่กุมภาพันธ์จนถึงวันที่เจ็ดมิถุนา
อืม
ยอดสะสมที่ฉีดวัคซีนทั้งหมด สี่ล้านหก
ค่ะ
คนไทยได้ฉีดไปแล้วครับ
ค่ะ
นะครับยอดสะสมเข็มที่หนึ่งทั้งหมดเท่าไหร่
สาม สามล้านสองแสนสี่หมื่นกว่าราย
แล้วคนที่ฉีดเป็นวัคซีนอันใดล่ะพี่เอ๋ย
ซีโนแวคเป็นส่วนใหญ่นะคะ อยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนกว่าราย
ย้ำอีกทีนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
ห้า ห้า
จนถึงวันที่ เจ็ด มิถุนายน คนไทยได้ฉีดวัคซีนหลักคือแอสตราเซเนกากี่โดส
สี่แสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โดสค่ะ
ย้ำอีกทีสิคุณวิราสินี
ได้รับแอสตราเซเนกาซึ่งถือเป็นวัคซีนหลักของประเทศไทยตั้งแต่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สี่แสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โดสค่ะ
คำถามคือแล้ววัคซีนแอสตราเซเนกาที่ประกาศว่าส่งมอบให้ประเทศไทยมันหายไปไหนล่ะโดสแรกเข้ามาชุดแรกไม่ใช่โดสแรกเข้ามาชุดแรก หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โดส
อืมล็อตแรกล็อตแรก
ล็อตแรกเข้ามาชุดที่สองที่เอาเข้ามาจากเกาหลี
ค่ะ อ่า
อีกเท่าไหร่
อีกสองแสนสี่
สองแสนสี่
อืม
สองตัวนี้รวมกันใช่หรือเปล่า
คือคือน่ะพี่โอประมาณนี้แหละ
เอา
อืม
แล้วไอ้หนึ่งล้านแปดมันหายไปไหนล่ะพ่อ
เอออันนี้น่าตั้งคำถามนะถ้าดูจากตัวเลขนะเราบอกกันหลายครั้งว่าตัวเลขไม่โกหกใครนะพี่โอ
บากบันไม่เคยโกหกใครนี่คือข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข
เออ
บอกเราบอกว่าที่ฉีดกันทั้งหมดสี่แสนหกหมื่นห้าพันโดสเป็นแอสตราเซเนกามันน่าจะเป็นล็อตหนึ่งกับล็อตสองแต่ไอ้ล็อตล้านแปดนี่มันหายไปไหนล่ะ
อืม
เอาละสิ
กระจายฉีดไหมพี่โอกระจายฉีดไหมเดี๋ยววันถัดๆไปจนถึงสัปดาห์นี้ไหม
เดี๋ยวจะตามไปดู
เออเออ
เราต้องตามไปดูให้รู้ว่าไอ้วัคซีน
ค่ะ
ทำไมมันหายากถึงลำบากทั้งกายใจหมอหนูว่ายังไง
คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าวัคซีนเนี่ยมันไม่ได้มาวันที่หนึ่งทีเดียวหกล้านนะคุณโอ
ครับ
เออแต่เป็นการทยอยมาวันนี้วัคซีนแอสตราที่มีอยู่โรงพยาบาลแน่ๆต้องคิดจากล็อตแรก สองแสน เท่านั้นครับ
เอาละสิผมโป๊ะแตกละหมอหนู
อ้าวเดี๋ยวนะที่ว่าแจกไปจังหวัดละ สามพันหกร้อย สามพันหกร้อย โดสนั่นแหละ
ก็แสดงว่าวัคซีนที่หมอหนูบอกว่าแอสตราเซเนกาก็คือวัคซีนล็อตแรกที่เอามาทั้งหมดแล้วที่เอามาเนี่ยเก็บไว้ทำอันใดล่ะพี่
อันนี้ สองแสนสี่ หรือเปล่าพี่โออ่ะ
เอาวัคซีนมาเก็บไว้ที่กระทรวงทำไมคนก็ต้องการฉีดพี่หนู
อืม
โอ้
อ่ะเดี๋ยวดูให้จบก่อนดูให้จบก่อนว่าไง
เอาสามพันหกร้อยโดสนั่นแหละแล้วไง
เออ หนึ่งจุดแปด ล้านโดสที่ได้มาตอนนี้ก็ยังกองอยู่ที่กระทรวงยังไม่ได้แจก <laughs> ดังนั้นเอาไปรวมไม่ได้ เอาเดี๋ยวก่อนงงจะไปกองทำไมจะเห็นว่า สามพันหกร้อย โดสนั่นแหละจะฉีดคนได้แต่ละโรงพยาบาลได้ สองถึงสามวันเท่านั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่หมอหนูพูดอันนี้เพจของหมอหนูนะไม่ไม่ใช่เพจของหมอถ้าไม่ผิด
เออเออนี่เอ๊ะ
แต่ทำให้เรารู้ได้ว่า วัคซีนที่มานี่น่าจะสองแสนโดสนี่ไม่ใช่หมอหนู
ตกลงอันนี้ไม่ใช่
น่าจะเป็นเพจ เพจหนึ่ง
อันนี้ทีมงานเข้าใจผิดนะขออภัยขออภัยขออภัยคุณอนุทินด้วย
ของหมอ อ่าอ่าอ่า แต่บอกเราได้บอกด้วยว่าแอสตราเซเนกาถ้าเป็นแบบนี้ มาจากสองแสนโดส
อืมอืม
ไอ้ ล้านไอ้ล้านแปดยังไม่เข้า
ค่ะค่ะ
แสดงว่าล้านแปดจะตามมาหลังจากนี้
อืม
เอาละเราตามไปดูอีก เพราะเป็นแบบนี้ใช่ไหม บรรดาสถานพยาบาลทั้งหลายจึงประกาศบอกว่าพ้นจากวันที่เจ็ดไปแล้วคนที่จองวัคซีนก็ตัวใครตัวมัน ลุ้นกันเอาเองมาดูครับ กระทรวงสาธารณสุขประกาศโรงพยาบาลไหนที่ประกาศเลื่อนสสจจังหวัดและโรงพยาบาลต้องรับผิดชอบ คนที่จะประกาศประกาศว่าเลื่อนได้ต้องกระทรวงสาธารณสุขเท่านั้น
อืม
ท่านประกาศ มาดูความจริง
อ่า
นี่เป็นประกาศด่วนของใคร
โรงพยาบาลเออขออภัยตัวเล็กมองไม่เห็นเออศรีราชาใช่ไหมคะ
อศรีราชา อ่า
เออ
แจ้งผู้บริการทุกท่าน
ท่านที่จองวัคซีนป้องกันโรคติดป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า ทางโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาในระบบหมอพร้อม คิวจีดคิวฉีดวันที่เจ็ดมิถุนายนเนี่ยมาได้ สำหรับท่านที่จองคิวแปดมิถุนายนเป็นต้นไปขอเลื่อนการฉีดวัคซีนออกไปอย่างไม่มีกำหนด
นี่โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา ประกาศให้คนที่เมืองชน วันที่แปดเลื่อนไปก่อน
อืม
สสจไปแจ้งคนไปหามาดู
ค่ะ
มาดูนี่คือ
ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก
ของม.มหิดล
ใช่ใช่ขอเลื่อนนัดการรับวัคซีนที่มีนัดหมายตั้งแต่วันที่แปดมิถุนายนเป็นต้นไป เลื่อน
แสดงว่าลิเกที่เปิดวันที่เจ็ด พอวันที่แปดลิเกหยุดการแสดงครับ อันนี้มหาลัยมหิดล
อืม
ศูนย์การแพทย์ กาญจนาภิเษก
อันนี้เขาชี้แจงเลยค่ะว่าได้รับการจัดสรรนะคะเมื่อวันที่หกมิถุนายนเนี่ยแอสตราเจ็ดร้อยแปดสิบโดสซีโนแวคเข็มแรกสองร้อยเก้าสิบหกโดส
บอกว่า นี่แปลให้แปลให้ประชาชนฟัง เขาได้รับ มาโดสหนึ่งก็ฉีดไปหนึ่งคน แอสตราเซเนกาได้ไปเจ็ดร้อยแปดสิบคนแปดสิบเข็มอ่ะ
ก็ หนึ่งคนต่อหนึ่งโดสนั่นแหละอืม
อ่าชิโนแวคได้ไปสองร้อยเก้าสิบหก
ค่ะ
นี่ขนาดโรงพยาบาลมหิดล
อืม
วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเอ็ด
มียอดจองแบบนี้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดร้อยแปดสิบ เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบสาม สามร้อยเจ็ดสิบสี่
ผู้ที่นัดหมายวันที่แปดมิถุนายนเป็นต้นไป
อืม
หากวัคซีนมีไม่เพียงพอที่ท่านจะได้รับเราจะแจ้ง เอส เอ็ม เอส ไปยังหาท่าน
เมื่อสักครู่นี่ถือว่าเป็นการชี้แจงละเอียดยิบเลยนะคุณผู้ชม บางที่เขาไม่ได้ชี้แจงขนาดนี้
แปลว่า วัคซีน ไม่มี
ไม่มี
เราจะตามหาวัคซีนมันหายไปไหน
ค่ะ
นี่โรงพยาบาลอะไรนะ
เอ่อ สุ
สุ
รนารีฮอสพิทอล
สุรนารีมมหาลัยวิทยาลัยแพทย์ของเขา
อืม ค่ะ ค่ะ มีความจำเป็นต้องเลื่อนค่ะ เพราะว่าสามารถฉีดได้เฉพาะวันที่ เจ็ด มิถุนายนเท่านั้น
อ่า
ส่วนวันที่ แปด ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะ อืม เหมือนกัน
แสดงว่าการเลื่อน
เหมือนกัน
กระจายตัวออกไปเต็มไปหมดนี่โรงพยาบาลสุรนารี
ค่ะ ค่ะ
ท่านจะได้รับหมายยืนยันด้วยข้อความผ่านระบบ เอสเอส
เอสเอ็มเอส
และติดต่อไปยังท่าน
อืม
ภายในวันอาทิตย์แสดงว่า วัคซีนที่กระจายไปสู่มือคนมีปัญหา
ค่ะ
แล้วถ้ามีปัญหามันจะทำยังไงอ่ะ มาดูการจัดการวัคซีน
ค่ะ
การจัดสรรวัคซีนนี่เป็นแผนการจัดสรรวัคซีนของรัฐบาล เราได้วัคซีนแอสตราเซเนกาส่งตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่สี่เท่าไหร่
สองแสนสี่หมื่นโดส ตัวนี้แหละที่มาจากเกาหลีใต้
ตัวนี้แหละครับที่กระจายอยู่
อืม อืม
แอสซิโนแวค
ซีโนแวค สามถึงสี่ มิยอ เจ็ดแสนห้าหมื่นโดส
แล้วที่บอกว่าวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ส่งครั้งที่สาม หนึ่งจุดแปด ล้านโดสอ่ะวันที่ห้าวันที่หกมันหายไปไหน
อืม อยู่ในกรุงเทพไหม พี่โอว่าอยู่ในกรุงเทพไหม อันนี้ต้อง ต้องชี้แจงให้ ให้ชัดว่าไอ้แผนนี้ทั้งหมดเนี่ยมันไปตรงไหนบ้าง
ถูก
เออ กระทรวงสาธารณสุขก็ต้องทำงานตรงนี้
ต้องต้องชี้แจงครับว่าวัคซีนมันไปแอบอยู่ที่ไหน
ค่ะ
มันเป็นเชื้อโรคหรือไง นี่วัคซีน
ซีโนแวคเดี๋ยวมาครั้งที่สี่
ซีโนแวค
สิบสี่ถึงสิบหก ที่จะมาอีก เจ็ดแสนห้าหมื่น
นี่คือแผนการจัดสรรของเขาทั้งหมดครับ
ค่ะ
แสดงว่าไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนลุงตู่ ท่าน เลขาธิการสมช.ไปตามมาหน่อย ในขณะที่ท่านตาม ผมจะไปดูว่าแผนการจัดสรรวัคซีนลงลายจังหวัดให้กับประชาชนเป็นเช่นไรมาดูนี่นี่คือตัวเลขที่พวกท่านรวบรวมนั่นแหละแต่ผมเอามารวบให้เห็นว่าคนไทยทั้งหมด
ค่ะ
จะได้วัคซีนหลังจากนี้กัน ในแต่ละกลุ่มจังหวัดเท่าไหร่เมื่อคืนผมพูดไปนิดนึงคนถามกันให้ควัก ว่าจังหวัดฉันจะได้เท่าไหร่ มาดูครับ เป็นโมชั่นที่ฐานเศรษฐกิจรวบรวมไว้ จัดสรรตามเขตสุขภาพสิบสามเขต เขตที่หนึ่งแปดจังหวัด แสนแปดหมื่นแปดพันโดส
หนึ่งแสน อืม
เชียงรายน่านพะเยาแพร่เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูน
น่านพะเยาแพร่ ค่ะ ค่ะ
วิลาสินีแสนแปด
อืม
แปดจังหวัด จังหวัดละกี่โดส
แสน แสนแปด
ต่อไปไปจังหวัดต่อไป
ค่ะ
กลุ่มจังหวัดไปเร็วๆครับกลุ่มจังหวัดนี้ห้าจังหวัดเขตที่สองตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์สุโขทัยอุตรดิตถ์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันโดส ตกจังหวัดละเท่าไหร่ล่ะ
อืม
เอา มาเขตที่สามห้าจังหวัดชัยนาทกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานี
ค่ะ
หกหมื่นเก้าพันหกร้อยโดส
จังหวัดละ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย โดสค่ะ
หมื่นกว่าคนนะ
อืม หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบ อ่ะ
แปดจังหวัดอันนี้เขตสี่นนทบุรีปทุมธานีอยุธยาสระบุรีลพบุรี สองแสนสี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยกว่าโดส
จังหวัดละ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าโดสค่ะ
สามหมื่นคนเป็นเวลาตั้งแต่จนถึงวันที่สิบเก้ามิถุนายนนั่นแหละ
อืม
เอาละเขตนี้เป็นเขต ห้ากาญจนบุรีนครปฐมสุพรรณบุรีประจวบได้ไป
ค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันห้าร้อย โดส
ค่ะจังหวัดละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสอง โดสค่ะ
จังหวัดละ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าคน
ค่ะ
เขตที่หก
เขตหกเขตหก
มานี่เลยชะแปดริ้วปลาจีนสระแก้วสมุทรปราการจันทบุรีชลบุรีตราด
แปดจังหวัด
สามแสนสามหมื่นห้าพัน โดสได้เยอะหน่อย
อืม
เมืองท่องเที่ยว
จังหวัดละ สี่หมื่นหนึ่งพัน กว่าโดสค่ะ
อ่าสี่หมื่นกว่าคนจนถึงวันที่สิบเก้า
ค่ะ
มาดูสี่จังหวัดเขตเจ็ด นี่อีสานครับ
อืม
ชาวอีสานได้ไปสี่จังหวัดนะแสนหนึ่ง
ค่ะ
ก็ได้สองหมื่นห้า
จังหวัดละประมาณ สองหมื่นเจ็ด
สองหมื่นเจ็ดอ่า
อืม
มาเขตที่แปดโนนไปบึงกาฬเลยหนองคายหนองบัวเขตนี้ น้อยหน่อย แสนห้า
อืมจังหวัดละสองหมื่นหนึ่ง
เจ็ดจังหวัด จนถึงวันที่สิบเก้า
อืมค่ะ
ลุ้นกันนะ
ค่ะ
ว่าจะพอหรือไม่ สี่จังหวัดเขตที่เก้าชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ ได้ไปแสนแปด
จังหวัดละ สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองพัน
ค่ะโดส
คน
ค่ะ
นะครับมาดูต่อ เขตที่สิบ
เขตสิบ
ห้าจังหวัดมุกดาหารยโสศรีสะเกษอุบลอำนาจเจริญ แสนสองหมื่นสี่พันโดส
หารห้าก็อยู่ที่จังหวัดละ สองหมื่นสี่
ต่อมา
ค่ะเขตสิบเอ็ด
เขตที่สิบเอ็ดอยู่ที่ใต้
อืมค่ะ
ชุมพรนครสุราษฎร์กระบี่พังงาภูเก็ตละนอง สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โดส
อ่าตกจังหวัดละ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย โดสค่ะ
รอไปถึงครึ่งเดือนวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบครับ
อืม
มาดูพื้นที่หนักหน่วงที่สุด พัทลุงตรังนราธิวาสปัตตานียะลาสงขลาและสตูล แสนห้าหมื่น
จังหวัดละ สองหมื่นสองพันห้าร้อย โดสค่ะ
นี่คือพื้นที่ที่ถูกจัดสรรสิบสามเขต
ค่ะ
เขตที่สิบสามแค่หนึ่งจังหวัดคือกทม
กทม ห้าแสนห้าหมื่นแปดพัน โดส
จนถึงวันที่สิบแปดครับ เป้าหมายของรัฐบาลถ้าเป็นแบบนี้ จะฉีดให้คนน่ะ ร้อยล้านโดส ในสิ้นปี
ค่ะ
ฉีดไปแล้วสี่ล้านกว่าโดส
ค่ะ
ผมนับวัน
อืม บวกลบคูณหารปกติ
ไม่ใช่คุณคุณวิลาสินีแปดมิถุนาถึงสามสิบเอ็ดธันวานับนิ้วเอา
อืม เอาเป๊ะๆเลยนะ
ไม่ได้จดสถิติ
เป๊ะๆเลย
สองร้อยสามวัน
ค่ะ
นั่นหมายถึงแต่ละวันรัฐบาลจะต้องฉีดกี่โดส
สี่แสนเจ็ดหมื่นสามพัน โดสต่อวัน
ถ้าเป้าหมายสูงขนาดนี้ แล้ววัคซีนเรามากับปริบกับปลอย มันจะทำได้เหรอ ผมว่ายาก รัฐบาลต้องแก้อีกเกมหนึ่งครับ แก้เกมในเรื่องของแผนตอนนี้จัดจองซื้อนายกบอกว่าซื้อไฟเซอร์
ค่ะ
ซื้อ เจ เจมายี่สิบล้าน
ค่ะ ค่ะ ไตรมาสสี่ เดี๋ยวมาไตรมาสสี่
ไฟเซอร์จะเข้ามาไตรมาสสาม
ไตรมาสสามค่ะ
เจ เจ
ไตรมาสสี่
เรามาดูเส้นทางก่อนจากครับ นี่คือเส้นทางวัคซีนมาถึงสนามบินแล้วจะเข้าประเทศเรา
ค่ะ
เข้าสนามบิน บุกเข้ามากักอยู่ที่ศูนย์ตรวจสอบคุณภาพวันหนึ่ง
ค่ะ
ออกมาจากนั่นเสร็จมาอยู่ที่นี่ผ่านกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ส่งตัวอย่าง ตรวจวิเคราะห์ออกหนังสือรับรองการผลิตอีกสองวัน ผ่านไป ถึงจะไปส่งมอบเข้ากรมควบคุมโรค
ค่ะ
ตรวจสอบต่างๆแล้วประมาณอีก สองสาม วัน
ค่ะ
ขั้นตอนเดินทางไปเก็บรักษาอีก ห้าถึงเจ็ด วัน
อืม
กว่ากระจายให้ผู้รับที่ลงทะเบียนอีกกี่วัน
ก็อีกสองวันโดยประมาณ ค่ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ คนไทย จะรอวัคซีน กันด้วยความระทึก และเสี่ยงกับการติดเชื้อที่ล่อแหลมมากครับ
ค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวค่ะ